สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Love Sick 2024 ครับ
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Love Sick 2024 ครับ
แนะนำตัวทีละคน
ผมสกายครับ
ผมเชนครับ
ผมโตโต้ครับ
ผมโฟล์คครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงานแล้วเปิดต้นคริสต์มาสน่าจะเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครับ
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
โอ้โหผมชอบบรรยากาศมากเลยอะเหมือนแบบเหมือนผมอยู่แบบอยู่ยุโรปอะยุโรปไทยแลนด์
ยุโรปโอ้เราก็แต่งตัวเข้ากับบรรยากาศนะ
เหมือน มันเหมือนอยู่ในแบบหมู่บ้านเลยอะ
ว่าอะไร
แบบกำลังจะเข้าแบบเข้าวันคริสต์มาสอะ
Merryville
อ่า อ่าฮะ
รู้สึก แสงสีสวยมากเลยครับ ไฟนี่อลังการมากเลยครับ
ก็คือเรารอเลยไฟเปิดปุ๊บ
ครับผม
ใช่
Merry Christmas เลย
ครับ
สกายอ่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็มารอดูพี่ๆศิลปินเขาเล่นคอนเสิร์ต
อ่ะเป็นยังไงความทรงจำเรากับคริสต์มาสเป็นยังไงบ้าง
ก็ ความทรงจำเกี่ยวกับคริสต์มาสเหรอครับ
เออกับคริสต์มาส
ปีที่แล้วก็มี มาออกมาเปิดตัวครับ ปีที่แล้วครับ
พอเราปีที่แล้วก็คือมา
มาที่นี่เหมือนกันครับ
อ่าฮะ คนอื่นเราเป็นไงบ้าง
ส่วนมากคริสต์มาสผมไม่ค่อยอยู่ที่ประเทศไทยครับ ส่วนมากก็ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ปีนี้อยู่ไหมปีนี้อยู่ไหม
อยู่ครับ
อ่าฮะแสดงว่ามีงาน
เออ อ่ะอยู่แบบเที่ยวที่นี่แล้วกันอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
มีงานด้วยหรือเปล่า
ชวนดีกว่าชวนให้แบบว่าแฟนๆมาเนอะเพราะว่าที่นี่เขาจัดแบบใหญ่ทุกปีแล้วก็คือสวยมาก
ไม่รู้
ก็ฝากแฟนๆทุกคนมาดูต้นคริสต์มาสที่นี่ด้วยครับ เมื่อกี้ผมแอบเห็นไปแบบแล้วว่าแบบใหญ่มากอ่ะ แล้วแบบสวยมากครับ คือแบบว่าที่นี่เขาจัดใหญ่ทุกปีครับที่อย่างปีก่อนๆผมมีโอกาสได้แบบได้มาที่นี่เขาก็แบบจัดสวยทุกปีเลย
อ่าฮะอ่ะมาอาจจะเจอพวกเรา
ใช่
มาถ่ายรูปด้วยเนาะ อ่ะ อ่ะ เราเพิ่งประกาศไปเนาะเดี๋ยวเพลงเรามี MV กัน
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่
มี4 MV ครับผม
ซีมีเลยของเราเป็นเพลงอะไรโตโต้กับ
เพลง
จีบอยู่รู้ยังครับ
อยู่รู้ยังครับพวกผมเชนสกายลองครับ แล้วก็พี่เอ็นเจด้วย
เจนสกายรอ
ใช่
ใช่จีบอยู่รู้ยังครับ
แล้วก็พี่เอ็นเจ
ใครจีบใครคะ
เออ
เพลงครับเพลง
ความสัมพันธ์แบบ Love Sick ครับ
ยังไงมาความสัมพันธ์แบบ love เป็นยังไง
รักป่วยครับ
รัก
มั่วซั่วครับมั่วซั่ว
<laughs> โยงไปเรื่อยครับ
แล้วของโตโต้กับโฟร์แล้วก็เอ็นเจเนาะใช่ไหมมีเพลงด้วยป่ะ
มี เนี่ยครับ มีรักศาสตร์มีจีบอยู่หรือยัง มีขอแค่เป็น แล้วก็ ของ
มุม
พี่กิต
มุม
ไกลๆ
ไกลๆครับผม
ไกล
ใช่
ไม่
อันนี้ก็คือเราร้องทุกเพลงมีส่วนร่วมทุกเพลงเลย
เปล่าครับ ผมมีร้องแค่จีบอยู่หรือยังครับ แล้วก็รักษาที่มีปล่อย MV
ส่วนผมไม่ร้องไงผมไปเต้น
อ๋อเต้นแล้วเราใส่
ผมเน้นเต้นครับเน้นเต้น
dance main dance นี่อยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับ main dance มากกว่า main ร้องครับ
อ่า MV ปล่อยกันเมื่อไหร่เอ่ย
ก็เร็วๆนี้เลยครับเร็วๆนี้รอติดตามได้
ๆเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้นี่คือพรุ่งนี้แล้วนะนี่เร็ว
เลยครับ
เออ
ไม่เร็วแบบใกล้แล้วครับแบบ
ที่สุด
ก็อาจเป็นไปได้ครับ
ช่วงนี้เดือนนี้แน่นอนครับเดือนนี้
อ่ะ EP 9เพิ่งผ่านไป
ปี9
ใช
ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
่
Love Sick EP 9
ก็กระแสค่อนข้างดีเลยครับผม
ตอบรับดีมากเลยครับ
อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไง
ก็ส่วนสำหรับผมก็แบบเดินหน้าจีบมิกเต็มตัวแล้ว ก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าผมจะติดหรือไม่ติด
ครับผมแล้วก็
แล้วก็จะเห็น
คูเปอร์มาวินอ่ะ
ใช่แล้วก็จะเห็นความเข้มข้นของคู่อื่นๆไปเรื่อย
อ่ะคู่เชนสกายก็คือในเรื่องคืออะไรนะ เปอร์มาวินใช่ป่ะ
ๆใช่ครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้าง EP ที่ผ่านมานี่คือเริ่มเปิดเผยความในใจแล้วใช่ไหม
ก็ผมก็แบบ ใช่ครับหลังจากนี้อาจจะแบบไปทางบวกแล้วครับ
ก่อนหน้านี้คือทะเลาะกันหมดเลย
บวกแบบ ไม่แบบ
ไปทางดีไปทางดี
ไปทาง positive อะครับ
แต่ยังมี บางสิ่งบางอย่างที่มาขัดขวาง
ใช่ครับ
เฮ้ยอะไรอะ spoil ได้ไหมอะ
spoil ไว้ติดตามดีกว่า
เราแบบว่าหลังจากนี้คือแฟนๆอาจจะเห็นคู่เราเป็นแบบหวานมากขึ้นใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
หวานมากขึ้นแบบไหนจะแบบฟินๆยังไงบ้าง
ก็ มากมากขึ้นกว่าเดิมแหละครับที่แบบ
ใช่ครับ
อาจจะได้เห็นเชนแบบพูดเพราะๆบ้าง
หลายๆ EP มันข่มมาแล้ว
ใช่ครับอาจจะได้เป็นผมแบบ
เออ ปกติไม่ค่อยเห็นเชนพูดเพราะนะครับ
พูดเพราะๆเลยครับ
จากนี้ก็คือหวานใส่เลย
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
ขอสักหนึ่งประโยคหวานๆสิ
มา
เดี๋ยวเราพูดยังไงอะ
จีบอยู่รู้ยัง
อีกแล้วเหรอ
เออเอาเลยเอาเลย
อีกแล้วเหรอ
มา3 2 1
จีบอยู่รู้ยังครับ
เอ้ยเอาเพราะเพราะเอาเพราะเพราะ
เออเอาพอ
เอาหวานๆขอเสียงแบบหวานๆเลย
จีบอยู่รู้ยังครับ ครับแบบยาวๆ
จีบอยู่รู้ยังครับ
อ่า
เออไม่มองหน้ามาวินหน่อยเหรอ
โอ้
เขินเขาเขินผมว่าเขาเขินแหละ
เขาเขินใช่ไหมแต่คืออันนี้ไม่เขินแล้วเพราะวันนี้เราไม่มี
ไม่มีอะไรต้องปิดบังแล้ว
เพราะไม่มีคนครับไม่มีคน
อะไรต้องปิดบัง
เปิดเผยเต็มที่
แล้วมาแล้วได้โอกาสมาคู่ด้วย
โอ้
เออยังไงคะ
ถือว่าเป็นโอกาสทองครับ
โอกาสทองวันนี้เราจะทำอะไร
ก็อ่ะ
วันนี้เรามาแค่สองคนไม่มี
โห
NJ เราจะทำอะไรดี
โอ้
เดี๋ยวต้องคิดแผนไว้อยู่ในหัวครับ
มีแผนอยู่ในหัว
แบบว่า
คือจะจีบเลยเหรอหรือว่า
ก็จีบไปแล้วจีบไว้อยู่แล้วเป็นของขวัญคริสต์มาสของผม
นี่เราจะจีบต่อหน้าต้นคริสต์มาสเลยเหรอ
เป็นของขวัญคริสต์มาสของผมแล้วครับ
อุ้ย
เอาแล้วเขาเปิดใหญ่ขนาดนี้ค่ะน้องมิกเอาไงดี
เอาพี่โอครับ
เดี๋ยววันนี้เขาเต้นจีบเลยนะเขามาเป็น main dance นะ
อุ้ยจริงเหรอไม่ในโชว์หน่อยครับ
อุ้ย เต้นจีบเลยเหรอครับ
สักหนึ่งท่า
เต้นจีบไหวไหม
เต้นนี้เต้นนี้ครับ
เฮ้ย
ผมสำรวมครับสำรวมวันนี้มางานคริสต์มาสใช่
เราสำรวมก่อน มีอะไรฝากถึงคนที่ไม่มาไหมว่าวันนี้เปิดโอกาสให้เราได้อยู่ใกล้มิก
ก็
ฝากถึงพี่โอ
ฝากถึงพี่โอมด้วยนะครับวันนี้เป็นโอกาสทองของผมผมจะคว้าเอาไว้แน่นอนครับ
อ่ะ ฝากเลยค่ะให้แฟนๆติดตาม EP 10 เนาะ
10 นะครับ
แล้วก็ MV ด้วย
ฝากติดตามซีรีส์ Love Sick ของพวกเราด้วยนะครับ on ที่
ช่อง 9 กด 30 นะครับ เวลา 5 ทุ่มทุกวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ช่อง TFI1 นะครับ แล้วก็ uncut ที่ iQIYI เวลาเที่ยงคืนนะครับ
แล้วก็ MV ต่างๆก็สามารถรับชมได้ที่ YouTube ของ Tier 51 เลยนะครับผม
ใช่เร็วๆนี้ก็จะปล่อยแล้ว
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคค่ะ